ผู้ที่ไม่บวชนั้นเรียกว่าอุบาสกอุบาสิกา แต่ความประพฤติจะเป็นตัวบ่งบอก ถ้ามีนิสัยดุร้ายโหดร้ายเก่งมะเรเกเร อย่างนั้นจะนั่งใกล้พระรัตนตรัยจะเข้าใกล้ได้ยังไงอย่างนั้นมันห่างไกลเลยเนี่ย
ใช่ ครับ หลวงพ่อครับ
เจนพร
ทำไมอุบาสกกับอุบาสิกาต้องถือศีลแปดครับ
ก่อนจะตอบถามพี่แจก่อนนะแล้วพี่แจเข้าใจว่าอุบาสกอุบาสิกาคืออะไร
ที่เรียนมาในโรงเรียนเขาบอกว่าอุบาสกคือผู้ชายอุบาสิกาคือผู้หญิงก็ที่มานับถือหรือว่าปฏิบัติอยู่ในศาสนาพุทธอ่ะ
ถ้าตอบแบบนี้ก็เหมือนเอากำปั้นทุบปัตตภี คือทุบตรงไหนก็โดนคือกำปั้นทุบดินนะฮะ
ครับ
ทุบตรงไหนก็โดนต้องเข้าใจกันว่าปาสกะหรืออุปาสิกาเนี่ย
เป็นคำบาลี
เป็นคำบาลีแปลว่าอะไรอุปาสกะแปลว่าผู้ชายที่นั่งใกล้พระรัตนตรัยอุปาสิกาคือผู้หญิงที่นั่งใกล้พระรัตนตรัย ไอ้นั่งใกล้ก็ยังไม่เคลียร์อีกก็ต้องพูดให้ชัดไปแล้วว่าผู้ปฏิญาณตนถึงพระรัตนตรัยอย่างเคร่งครัดแล้วก็รักษาข้อวัดปฏิบัติเกินกว่าผู้ครองเรือนทั่วๆไปจะรักษาได้
นั่นก็คือบอกศีลศีลแปดข้อ
คือศีลแปดข้อ
อืม
ถ้าผู้ใดก็ตามมารับข้อวัดปฏิบัติแล้วปฏิบัติตัวอย่างนี้ได้ยกระดับขึ้นมาเป็นอุบาสกอุบาสิกา
ครับ แสดงว่าความเข้าใจผมที่บอกว่าผู้หญิงผู้ชายแต่งชุดขาวและศรัทธาเลื่อมใสในศาสนาพุทธเดินเข้ามาที่วัดทำบุญเลี้ยงพระอย่างนี้คือไม่ใช่อุบาสกอุบาสิกา
เป็นโดยความหมายของความเข้าใจ
อืม
แต่ยังไม่ได้เป็นโดยคุณภาพยังไม่ได้เป็นโดยโดยจิตโดยใจของของเจ้าตัว
ครับ
เป็นแต่ยูนิฟอร์ม
ต้องปฏิญาณศีลแปดก่อน
ต้องปฏิญาณศีลแปดก่อน
อ้าวแล้วหลวงพ่อแล้วอย่างนี้คือเขามีคำว่าคารวาสเนี่ยและคารวาสแปลว่าอะไรอ่ะ
คารวาสแปลว่าผู้ครองเรือนคือแปลตามตัวเลยคาระแปลว่าเรือน
ฮะ
อาวาสะคือการครอบครองการอยู่ คารวาสก็คือผู้ครองเรือนผู้ครองเรือนก็ยังมีสมบัติมีลูกมีหลานมีทีนี้อุบาสกอุบาสิกามันมีศีลข้อสามคือไม่มีเพศสัมพันธ์มีสามีได้มีภรรยาได้แต่ต้องแยกกันอยู่ต้องไม่ถูกเนื้อต้องตัวกันต่างกันอย่างนั้น
คือถ้าเกิดศีลแปดแล้วแตะเนื้อกันไม่ได้เลย
อ่าไม่ไม่ถูกเนื้อต้องตัวเพศตรงข้าม
อ๋อ
คือพรหมจรรย์นะฮะพรหมจรรย์ก็เหมือนนักบวชต้อง
ครับ อ๋อพระมจริยานั่นใช่ไหม
อ่าพรหมจริยาเป็นพรหมจรรย์อ่าพระพุทธเจ้าท่านก็ผ่อนผันว่าให้มาปฏิญาณตนในวันหนึ่งคืนหนึ่งคือวันพระมาอยู่ประจำจึงเรียกว่าอุโบสถเรียกวันพระว่าวันรักษาศีลอุโบสถก็วันหนึ่งมามาปฏิบัติหน้าที่สี่ครั้ง
อืม
แล้วก็กลับไปครองเรือนไปครองเรือนไปอยู่ชาวบ้านทรงผ่อนผันไว้ให้
สำหรับอุบาสกอุบาสิกา
สำหรับอุบาสกอุบาสิกาแต่ถ้าจะเข้าใจแบบไทยๆนะเอาแบบไทยๆไม่ต้องไปตีความ
ครับ ฮะ
ผู้ที่ไม่บวชนะเรียกว่าอุบาสกอุบาสิกาก็พอได้อยู่จะน้อยใจว่าจะไม่ได้เป็นอุบาสกไม่ได้เป็นอุบาสก
ใช่ อ๋อ
ก็พอเรียกได้อยู่แต่ความประพฤติจะเป็นตัวบ่งบอกถ้ามีนิสัยดุร้ายโหดร้ายเก่งมะเรเกเรอย่างนั้นจะนั่งใกล้พระรัตนตรัยจะเข้าใกล้ได้ยังไงอย่างนั้นมันห่างไกลเลยเนี่ย
ใช่ ครับอย่างคนทั่วไปที่ บอกว่าในบัตรประชาชนเป็นศาสนาพุทธแต่เขาไม่ได้บอกถือศีลห้าเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นผู้ครองเรือนทั่วๆไปนะเป็นผู้ครองเรือนเป็นศาสนิก
แล้วบางคนบอกว่าคือไม่ได้ไม่เคยถือศีลเลยเนี่ยอย่างนี้จริงไหม
เขาอาจจะไม่เคยไปถือศีลในที่ไปรับจากพระแต่ว่าเขาก็รู้จากบาปรู้จากบุญเขากลัวอยู่เหมือนกันนะเขาก็รู้นะว่าการโกหกไม่ดีเขาก็ไม่ชอบให้ใครโกหกเขาด้วย
ครับ อืมนั่นแสดงว่าคือทุกคนอย่างน้อยก็ต้องมีศีลอยู่
มี มีปกติการทำความดีก็ต้องมีบ้างแต่ระยะห่างทีมันอาจจะไม่เท่ากัน
อ๋อ แสดงว่าคนที่บอกว่าไม่มีศีลเลยคือนั่นคือน่าจะเป็นคนไม่ปกติเลย
มันไม่มีหรอกมันมีอยู่บ้างแหละเล็กน้อยๆขนาดสัตว์เดรัจฉานมันยังมีเลยเรื่องศีล
เข้าใจแล้วหลวงพ่อขอบคุณครับ
เตือนบ่อย
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก